ดีค่ะ พี่ปลาสุปลา ทัมมานะคะ พอดีพี่ปลาเปลี่ยนพลอยอะไรใหม่หมดเนาะ มีบางชิ้นไม่ได้เปลี่ยนพลอยนะ ในอย่างนั้นเนี่ย อันนี้ หกพันห้าร้อย นะลูกค้า อันนี้ หกพันห้าร้อย ไซส์ก็ประมาณ ไซส์ประมาณห้า ห้าหก ห้าเจ็ดนะ เช็คไซส์ได้นะ อันนี้ หกพันห้าร้อย นะลูกค้า อันนี้ หกพันห้าร้อย นะคะ หกพันห้าร้อย นี่อีกวงหนึ่งค่ะ สวยค่ะ นี่นะคะ งานตามนี้เลย พี่ปาไม่บอกไซส์นะ เพราะว่า พี่ปา ไม่ได้ตั้งจอนะคะ อันนี้ หมื่นสี่พันห้าร้อย นะคะลูกค้า หมื่นสี่พันห้าร้อย อันนี้ อันนี้พลอยที่พี่ปาเก็บ เหลือสามชิ้นแล้ว อันนี้กะว่าจะเก็บไว้เองนะ <laughs> นี่นะ นี่จะเก็บไว้เองนะคะ ไม่ได้ขายนะคะ ถ้าขายก็คือ หมื่นสี่พันห้าร้อย ค่ะ อันนี้ หมื่นสี่พันห้าร้อย นะคะ อันนี้ หมื่นสองพันห้าร้อย ค่ะ อันนี้ขึ้นงานให้นะคะ อันนี้ขึ้นงานให้ใหม่นะคะ แต่ถ้าลูกค้า จะเอานี้ก็ได้เลยค่ะ ไม่มีปัญหา อันนี้ แปดพันห้าร้อย ค่ะ นี่ แปดพันห้าร้อย นะ จะเอาแบบเจียมาใส่ไม่ได้ เพราะทำสูงไง อ่ะ อันนี้ แปดพันห้าร้อย นะลูกค้า นี่ แปดพันห้าร้อย นะ ห้าเจ็ด อันนี้ ห้าเจ็ด รู้อยู่ เออ อันนี้ก็ ห้าเจ็ด นะ แปดพันห้าร้อย นะ อันนี้ อันนี้ หมื่นสองพัน นะ ลูกค้าบอกว่าไซส์อะไร เดี๋ยวพี่ปาลงเรือนให้ เรือน เรือนลงเรือนมือเลย หมื่นสองพันห้าร้อย นะ อันนี้ อันนี้ขาย เน้นขายพลอยนะ อันนี้ หมื่นสี่พันห้าร้อย นะ ไซส์ประมาณ ห้าหก นะ ห้าหก ใส่นิ้ว นิ้วนางได้นะคะ อ่า นี่น่าจะ ห้าห้า นะลูกค้า อันนี้ หมื่นสี่พันห้าร้อย นะคะ อันนี้พลอยสวย นี่พี่ปา ไม่ค่อย ไม่ค่อยอยากขายหรอกแนวนี้ เพราะว่าพลอยมีเม็ดเดียวละ หมดละ อ่ะ อันนี้ หกพันห้าร้อย นะ หกพันห้าร้อย นะ ชิ้นนี้ แปดพันห้าร้อย นะลูกค้า ชิ้นนี้ แปดพันห้าร้อย ชิ้นนี้ใหญ่ พวกนี้ไซส์ ไซส์ ห้าหก นะ อันนี้ไซส์ประมาณ ห้าเจ็ด นะ ห้าเจ็ด นะ หกพันห้าร้อย นี้ แปดพันห้าร้อย นะลูกค้า อืม แล้วก็ ข้อมือนี้ สามหมื่นห้าร้อย นะ สามหมื่นห้าร้อย นะคะ อืม เป็นพลอยจันทร์นะลูกค้าเนี่ย พลอยจันทร์นะ พลอยจันทร์ นี่ แปดพันห้าร้อย นะ ห้าเจ็ด แปดพันห้าห้าเจ็ดนะ อันนี้สองพันห้านะห้าหกสองพันห้านะไม่ชุบเพิ่มนะคะแต่ที่เหลือเนื้อชุบผ้าใหม่หมดเลยเนาะ อ่ะ อ่าชิ้นนี้ให้สองห้านะลูกค่ะชิ้นนี้สองห้า อันนี้ไซส์ห้าหกนะคะสองห้า อันนี้สี่ห้านะลูกค่ะอันนี้สี่ห้านะคะสี่ห้า อันนี้ประมาณห้าสี่นะสี่ห้า ห้าสี่สี่ห้านะ แล้วบุไซส์มาแล้วกันนะอันนี้สี่พันห้านะ สี่พันห้า ต่างหูนี่ถูกนะลูกค้าแปดพันห้านะอันนี้ขึ้นมือนะ แปดพันห้านะขึ้นมือขึ้นมือ อันนี้ห้าห้าหกนะพันแปดห้าสิบไม่ชุบเพิ่มนะคะ เขาชุบขาวมาแล้วอืมอันนี้สามพัน สามพันแปดห้าสิบ นะคะ สามแปดห้าสิบไซส์ประมาณห้าเก้า ห้าเก้านะสามพันแปดห้าสิบ ไม่ชุบเพิ่มนะคะอันนี้ชุบเรียบร้อยแล้วสองพันแปดห้าสิบไซส์ประมาณหกสองใช่ไหมหกสองหกสี่หกสี่ หกสี่นะ อ่าสวยสองพันแปดห้าสิบ อันนี้อันนี้สองพันห้า สองพันห้านะคะอืมไม่ชุบเพิ่มนะคะ อันนี้ก็ประมาณห้าเก้านะห้าเก้าห้าเก้าสองพันห้านะ ไม่ชุบเพิ่มนะลูกค้าอันนี้ห้าห้านะคะพันแปดห้าสิบไม่ชุบเพิ่มนะคะชุบเพิ่มได้สองพันห้าเลยค่ะ ต่างหูนี้สามพันแปดห้าสิบนะคะต่างหูโทมารีน ค่ะแล้วก็มีข้อมือ ข้อมือรุ่นนี้สี่พันห้านะคะนี่สี่พันห้านะคะข้อมือสิบหกสิบสิบหกสิบเจ็ดใส่ได้สี่พันห้าค่ะ อ่า อันนี้ข้อมือห้าพันห้าค่ะอันนี้บุษราคัมบังกะจะ อ่า พวกนี้ข้อมือสิบหกนะอันนี้บุษราคัมบังกะจะสี่พันห้าค่ะ โอเคคืนนี้ คืนนี้เน้นเน้นเน้นของแพงนะลูกค้า เน้นของแพง เน้นของแพงนะหมื่นสี่พันห้าร้อยอันนี้คู่นี้หมื่นสี่พันห้าร้อย อันนี้ให้ ชิ้นเนี้ยถ้าพี่ปาลงอย่างเงี้ยก็หมื่นสี่เหมือนกัน นะคะหมื่นสี่เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นเดือนนี้หมื่นสองพันห้าร้อย นะคะ อืมถ้าขึ้นเดือนใหม่นะเมื่อกี้พูดผิดอันนี้แปดพันห้านะห้าเจ็ด นี่แปดพันห้านะลูกค้า อันนี้งานมือนะ นะ โอเคสวัสดีค่ะ